จากร้าน Numusic อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมี ลำโพงมาแนะนำกันนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นลำโพงก็จะเป็นขนาดกลางนะครับผมนะ นี่ก็จะเป็นของยี่ห้อ Wireless Speaker นะครับผมนะรุ่น KTS สิบสี่ ตัวนะครับผมนะก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะดอกลำโพงก็ หกจุดห้า นิ้วนะครับผมนะก็ ไม่ใหญ่มากนะครับผมนะเสียงเบสแบบว่าสุดยอดเลยนะครับผมนะใช้ดูหนังฟังเพลงเสียบไมค์ร้องเพลงได้เลยนะครับ นี่ลักษณะตัวลำโพงก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมนะ ด้านบนนะครับผมนะสามารถเปลี่ยนเปลี่ยนสีไฟได้หรือเราจะปิดไฟไว้ก็ได้นะครับผมนะแล้วก็มีเป็นโหมดนะครับผมนะแล้วก็เป็น ปุ่มปุ่มหยุดแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมนะแล้วก็มีกดเบสตรงนี้ได้นะครับ นี่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ ก็สามารถเสียบไมค์นะครับเสียบไมค์ด้านหลังได้นะครับผมนะใส่เมมใส่ ยู เอส บี Flash Drive นะครับผมนะหรือจะเป็นเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะครับผมนะนี่ผมเปิดสวิตช์เปิดอยู่ด้านหลังนะครับผมนะใช้ Micro ยู เอส บี ในการชาร์จนะครับผมนี่ นะสามารถเสียบไมค์ร้องเพลงได้นะครับผมนะก็ลำโพงนี้ก็จะให้สายชาร์จมาด้วยนะครับ ก็เราสามารถกดให้เปลี่ยนไฟก็ได้นะครับผมนะเป็นสีแดงอ่าสีม่วงนะครับผมนะหรือจะเป็นสามสีก็ได้หรือเราจะเราจะปิดไปเลยก็ได้นะครับผมนะเผื่อเราแบบ ดูหนังฟังเพลงกลางคืนนะไม่อยากให้เสียงรบกวนนะครับ นี่ก็เจ้าตัวนี้นะครับผมนะก็อยู่ที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็คุ้มๆเลยนะครับผมนะเสียบไมค์ร้องเพลงได้ฟังวิทยุได้นะครับผมนะต่อเป็น Bluetooth ก็ได้นะครับผมนะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้หมดเลยนะครับโอเคนะครับผมก็ท่านไหนสนใจนะครับสามารถเดินทางมาที่ร้าน Numusic ได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ